เด็กน้อยอยู่เลยแต่อายุเราไม่ใช่น้อยๆแล้วนะลูก
อะไรอะแม่
ฟงแฟนไหนคนไหนเอามาให้แม่ได้ชื่นชมบ้างสิ
คือแฟนน่ะหนูก็มีแม่แม่อยากเจอใช่ปะล่ะ
พามากินข้าวที่บ้านพามาให้แม่เห็นบ้าง
ได้ แม่ครับนี่ไอครับไอสวัสดีแม่เราก่อน
สวัสดีค่ะแม่
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ
แม่
ไม่ผ่าน
อะไรคือไม่ผ่านอะแม่
แม่ไม่ชอบแฟนลูกคนนี้แม่ไม่ชอบคนผมเส้นใหญ่ผมหยักโศกแม่ไม่ชอบ
คือแม่
ใครมีภรรยาแบบนี้ผัวจะอายุสั้น
แม่ไปเอามาจากไหน
แม่ไม่อยากให้ลูกตายเร็ว
แม่มีเหตุผลกับลูกหน่อยได้ไหมครับ
ไม่รู้อะ
แม่ครับ นี่เบสครับ เบสสวัสดีแม่เราสิ นั่งก่อนนะ
แต่งตัวเชยมาก
เบสเป็นคนต่างจังหวัดครับเบสเป็นคนขยันมากนะ